สำหรับคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้ครับ แน่นอนว่าเป็นข่าว Talk of the Town อีกแล้วในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ Bybit ซึ่งเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนหรือว่า Exchange Cryptocurrency อันดับต้นๆ ของโลกเหมือนกันนะครับ โดนแฮ็กไปด้วยมูลค่ากว่า 1,400 ล้านดอลลาร์ จากการคลิกไม่กี่คลิกเท่านั้นเอง โดยแฮกเกอร์เจ้าเดิมเกาหลีเหนือวันนี้มาฟังรายละเอียดกันครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับ สมาชิกสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบเต็มๆ มีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิก มีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับ และผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ ที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆ และขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ อันดับแรกก็คือเราจะต้องมาดูมูลค่าก่อน 1.4 billion ดอลลาร์ก็คือ 47,300 ล้าน โดนแฮ็กไปในวันเดียว My goodness 40,000 กว่าล้านนี่มันงบประเทศเลยไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหมครับ ก็โดนแฮ็กไป โดนอย่างไร ต้องบอกว่า โอ้โห ทุกคนก็ตื่นเต้นกันหมด เพราะว่านี่มันเงินเยอะมากนะครับ แล้วก็ ทุกคนต้องงงว่า เอ้ยทำไมคริปโตโดนแฮ็กอีกแล้ว คริปโตนี่มันทำไมชอบโดนแฮ็กเหลือเกิน มันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมรอบนี้นะครับ ทางด้าน CEO ของ Bybit นะครับก็ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองเลยนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกคน คือว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะมี exchange หรือว่าสถานที่แลกเงินของคริปโตให้ออกเป็นเงินจริง หรือว่าจะออกมาเป็นคริปโตตัวอื่นๆเนี่ยใช่ไหมเอามาแลกเปลี่ยนเขาเรียก swap ใช่ไหมก็เขาก็จะต้องมีตัวบัญชีของตัวเขาเอง เพื่อที่จะทำการมีสภาพคล่องว่ากันเถอะคล้ายๆกับแบงก์นั่นแหละใช่ไหมคุณมีเอาคริปโตมาฝาก เวลามีคนถอนก็ต้องมีคริปโตใช่ไหมเขาก็จะมีบัญชีหลักอยู่บัญชีหนึ่งที่เรียกว่า Cold Wallet นะครับ Cold Wallet เนี่ยก็คือบัญชีที่จะไม่ move เงินไม่คุยกับใครเลย บัญชีที่ เรียกได้ว่าแยกเอาไว้เพื่อที่จะเป็นไม่ให้มันมีความปลอดภัยสูงสุดนะครับCold Wallet นะครับแล้วก็ Hot Wallet ก็คือบัญชีที่มีการใช้จ่ายบ่อยๆใช่ไหมครับก็ปกติแล้วเขาใช้ Hot Wallet ในการ operate ไม่ว่าจะเป็นการแลกเงินนั่นนู่นนี่อ่ะใช้ Hot Wallet ไม่มีปัญหา แต่ว่าบางที Hot Wallet เงินมันหมดใช่ไหมเงินมันหมดมันต้องทำยังไงแชท มันก็จะต้องเอาเงินอะจาก Cold Wallet ออกมาใช่ปะเพราะว่าเหมือนเราเก็บไว้ในเซฟอะแล้วอุ้ยเงินลูกค้ามาแลกเงินหมดเราต้องเอาเงินจากเซฟออกมาโอเค ซึ่งอันนี้เป็นการกระทำปกตินะครับทุกคนก็ทำกันธนาคารปกติก็ทำ crypto exchange ปกติก็ทำนะครับทีนี้ไอการโอนออกจาก Cold Wallet เนี่ยที่มีเงินเยอะๆเนี่ยนะครับแน่นอนว่า Security มันจะต้องสูงหน่อยใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเป็นแบงก์เนี่ยก็จะมีรถคุ้มเกาะอะไรก็ว่ากันไปค้นอ่ะใช่ไหม ส่วนในโลกของคริปโตเนี่ยนะครับอันนี้คือการที่เขาใช้ วิธีการเอา Cold Wallet เนี่ยแยกไว้ไม่ได้ไปลงทะเบียนที่ไหนเลยใช่ไหมแล้วก็ใช้ Hardware Wallet ในการ generate key ใช่ไหมครับซึ่งก็จะไม่ต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องใดเลยใช่ไหม แล้วก็มีแค่ไอตัว key เนี่ยก็ Hardware Wallet มันก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นคริปโตใช่ไหมประมาณนี้คุณก็ไปซื้อมานะครับ แล้วก็คุณก็เก็บ key ของคุณไว้ในนี้ ก็เหมือนกับกุญแจใช่ไหมครับ เป็นกุญแจที่เป็น physical เลยคุณถือไว้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายคุณก็มาเปิดเอารหัสจากอันนี้หรือต้องเอาอันนี้ไปแตะเพื่ออะไรอย่างนั้นอ่ะ เพื่อที่จะโอนเงินออกใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นการความปลอดภัยที่คุณถือไว้นะครับ ไม่ได้ถูกแฮ็กไม่ถูกแฮ็กแน่นอน เพราะว่ามันเป็น physical ติดอยู่กับตัวคุณใช่ไหม ทีนี้ในการที่เขาเป็น exchange ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่า hardware wallet อย่างเดียวมันไม่พอทุกคน เพราะว่า มันก็เป็น single point ถูกไหมถ้าเกิดว่ามีคนมาขโมย e-wallet นี่ก็ไม่ได้ดังนั้นเขาก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่า multi signature ก็คล้ายๆกับหลักการธนาคาร ไม่รู้ว่าใครเคยดูหนังไหม แต่ว่าในเซฟธนาคารใช่ไหมสมมติว่าคุณไปเปิดกล่องนิรภัยในธนาคาร คุณเดินเข้าไปบอกอยากเปิดกล่องนิรภัยหน่อย ผมอยากจะเอา Ophtus ไปเก็บใช่ไหมมันสำคัญมากกับผม ผมก็ไปเช่ากล่องนิรภัยในธนาคาร ไอ้กล่องนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นกล่องเล็ก ๆ ให้เราเช่าแหละแล้วก็เหมือนกล่องจดหมายใช่ไหมแล้วก็จะมีกุญแจมีรูกุญแจอยู่2รู รูแรกก็เป็นกุญแจที่ธนาคารให้กับเรา นี่คือกุญแจของเราครับ อีกรูหนึ่งเป็นกุญแจของธนาคารดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมาเปิดเนี่ย คุณจะต้องไปบอกธนาคารว่าอ่ะช่วยมาเปิดหน่อย ต้องใช้กุญแจทั้งสองดอกไขพร้อมกันใช่ไหมเราก็เอาของออกมาอันนี้คือหลักการเดียวกันกับ multi signature ก็คือใช้กุญแจหลายๆดอก ต้องไขพร้อมกัน ทีนี้ multi signature เนี่ยพอมันเป็นโค้ดปั๊บเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะแก้ไขหลาย ๆ อย่างได้ใช่ไหมว่าโอเค กุญแจไม่ต้องมาครบทุกดอกก็ได้ สมมติผมมี multi signature สัก 5 ดอกใช่ไหม ขอ 3 ใน 5 ก็พอ 3 ใน 5 ต้องไขถึงจะไขได้ใช่ไหมก็แล้วแต่กฎที่คุณจะตั้ง หรือคุณอยากจะได้ทั้ง 5 ดอกพร้อมกันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดไอ้นั่นป่วยหรือ key นั่นหายใช่ไหมก็จบเหมือนกัน อันนี้คือหลักการของ multi signature ทีนี้วิธีการทำทำอย่างไร ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของ smart contract ทุกคน ในเคสนี้เนี่ยมันเป็นอยู่บน chain ของ Ethereum ใช่ไหมแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Safe Gnosis นะก็เป็นบริการขึ้นมานะครับ ก็ไม่ยากคุณก็เอาบัญชีคุณเนี่ยมา แล้วก็คุณก็เขียน contract กับ Safe เนี่ย แล้วก็บอกว่าโอเค ถ้าเกิดว่าผมจะโอนเงินออกไปที่บัญชีนี้นะ จะต้องมีลายเซ็นจาก 3 คน 4 คนอะไรก็ว่าไป ซึ่ง Safe เนี่ยเป็นเหมือนกับบริการ ไอที่เขาทำ multi signature นี้ใช่ไหมครับ อ่ะ ก็ดูปลอดภัย Cold Wallet ของ Bybit เนี่ยก็ถูกเอามาใส่ใน Safe นี่นะครับ แล้วรู้สึกว่าเขาจะมีคนเซ็น 4 คนอย่างน้อย ถ้าจำไม่ผิด รายละเอียดไปดูกันเอง แต่ว่าเรื่องราวประมาณนี้ก็คือ มันมีคนเซ็นหลายคน ปรากฏว่าวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พยายามที่จะโอนเงินออกจาก Cold Wallet ไปที่ Hot Wallet ใช่ไหม ตามปกติเป็น routine ที่เขาต้องเติมเงินเข้า Hot Wallet เขาอยู่แล้ว ก็เซ็นมา มีคนเซ็น 4 คน ก็เซ็นไล่มาตั้งแต่ระดับผู้จัดการไม่รู้อะคนสุดท้ายที่เซ็นคือ CEO เบน เวลาที่มันเซ็นเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ มันก็จะเป็นหน้าจอหน้าเว็บอันหนึ่งแล้วก็บอกว่าเออบัญชีนี้คืออะไร contract หมายเลขนี้อะไรคุณเซ็นหรือไม่ใช่ไหมมีคนเซ็นแล้วนะ3คน คุณเป็นคนสุดท้ายที่ต้องเซ็นใช่ไหมเขาก็ดูดูเออเออเออ work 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 กดเซ็นปาก แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อ เพราะว่าการเซ็นเอาเงินออกมันก็เป็นเรื่องปกติ เขาบอกว่าตอนแรกเขาจะเซ็น100 ล้านดอลลาร์มั้ง100 ล้านดอลลาร์ในการโยกเอาเงินจากโคมาที่ฮอตอ่ะ สักพักหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงต่อมาก็มีสายเข้าทุกคนการอะไรกันสบายเงินหมดแล้วว่ะ contract ที่เซ็นไปเนี่ยคือการเซ็น น่าจะ 100 ล้านดอลลาร์มูลค่านะครับ แต่ว่าเงินออกไปเนี่ย 1.4 พันล้าน เป็นคริปโต 2 อย่างใช่ไหมมี ETH กับ ERC something never mind ก็คือเงินมันหายหมดบัญชีนั่นแหละใช่ไหมแต่ว่าแน่นอนว่า wallet นี้เขามีแค่นี้ใช่ไหมเขาบอกว่า Bybit เนี่ยถือทรัพย์สินอยู่ 100 billion นะครับ 100 พันล้านดอลลาร์ 100 พันก็คือแสนไหมอ่ะแสนล้านดอลลาร์ แต่ว่าไอ้ที่โดนเอาออกไปเนี่ย 1.4 ทุกคนก็สงสัยว่า เฮ้ย ไอ้ contract ที่เขาเซ็น 100 ล้านดอลลาร์ แล้วดูดีๆเงินมันไหลออกไปได้ยังไงวะ ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นการอ่ะอันดับแรกเลยนี่คือการแฮ็กคริปโตที่ใหญ่ที่ครั้งใหญ่ที่สุดในโลกไม่มีเคยเกิดขึ้นมาก่อนยอดนี้คือยอดโหดมาก แล้วก็กลายเป็นว่าไอ้คนที่แฮ็กไปเนี่ยถือคริปโตอันดับ กลายเป็นคนที่มีEthereum เยอะอันดับต้นๆของโลก โอเค ทีนี้มันเป็นยังไง มันคืออะไร มันแฮ็กกันได้ขนาดนี้เลยไหม ทุกคนก็พุ่งข้อสงสัยมาที่นี่ก่อนเลย ไอ้นี่เซฟ มึงโดนแฮ็กปะเนี่ย ใช่ปะเขาเซ็นกัน 4 คน ใช่ปะแล้วไอ้ contract ที่เซ็นอ่ะ มันเซ็นออกแค่100 ล้านทำไม มันถึงออกไป1,400 ล้านได้ เซฟก็ไปนั่งดู แล้วก็บอกว่า ไอ้ you มันก็ไม่ได้โดนแฮ็กนะ ระบบเราก็ปกติตกกะปินะ ไม่มีหลักฐานเลยว่าโดนแฮ็กโดนโจมตีอะไรอย่างนั้นน่ะ คือ contract ที่ you เซ็นน่ะเป็น contract ที่ถูกต้องแล้วนะ โอเค แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร Dead air dead air ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวก็ร้องเพลงให้ฟังเหมือนร้องให้มารีฟังหรอก contract ที่เขียนไว้ smart contract นะเราคุยกันเรื่อง smart contract ไปแล้วนะครับ มันก็คือ contract สัญญาที่เป็นโค้ดนั่นแหละ ที่เขียนไว้ล่วงหน้าว่าใครจะเป็นยังไงเป็นหลักการ logic คอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับว่าบัญชีไหนโอนไปยังไงมีหลักการยังไงนะครับ smart contract นี้นะครับ ก็จะบอกว่าเราจะโอนจากบัญชี A ไปที่บัญชี B ใช่ไหมแล้ว contract ของ Safe เนี่ยก็บอกว่าจริง ๆ แล้ว ไอการทำ multi signature เนี่ยก็คือ Safe เนี่ยจะมาเข้าตรงกลางนะครับ บอกว่าคุณทำ contract กับ Safe แทน คุณทำสัญญากับ Safe แทน แล้วเดี๋ยว Safe พอ contract นี้เป็นจริงแล้ว Safe ถึงจะโอนเงินนี้ไปที่ B ให้ใช่ไหม Safe นี้ก็คือ multi signature ก็คือคุณต้องเซ็น 4 คนก็ว่ากันไป คนแรกเซ็น คน 2 เซ็น คน 3 เซ็น คน 4 เซ็นปุ๊บ มันถึงจะย้ายวืบนี่เข้ามาใช่ไหม โอเค นี่คือ contract แบบนี้ อ่ะ ทีนี้แฮกเกอร์ทำยังไงในการที่ขโมยตังค์ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่า ในเคสนี้เนี่ยหลังจากที่สืบสวนกันมาแล้วเท่าที่มีข่าวในวันนี้เนี่ยก็พบว่าแฮกเกอร์แอบเปลี่ยนสัญญาเล็กน้อย เกมจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็คือในหน้าจอที่คุณมาเซ็นสัญญาของเซฟเนี่ยนะครับ มันก็จะเขียนว่าcontact number เท่านี้ โหมดเท่านี้โหมดเท่านี้ก็จะเป็นแบบเทคยาวๆใช่ปะซึ่งถ้าเกิดคุณขี้เกียจ อ่าน คุณก็จะแบบเออ อ๋อ address ถูก โอเคเอ้ยถูก โอเคเซ็นปากใช่ไหมเพราะคุณโอนเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าไอใน smart contract เนี่ยมันจะมีอยู่option หนึ่งทุกคนที่บอกว่าเป็นเหมือนกับ option พิเศษที่สามารถแก้ไขสัญญาได้ สมมติสัญญา original เนี่ย คืออันนี้ใช่ไหมแต่ว่า smart contract เนี่ยมีฟีเจอร์ที่บอกว่าเฮ้ยบางทีเราเขียนสัญญากันไปแล้ว มันมีการแก้ไงบางทีเราเหมือนเราตกลงกันเสร็จแล้วอะแต่ว่าเอ้ยอยากแก้จากของราคา100อาจจะบอกว่า 120 ได้ไหมขอแก้ได้ไหมใช่ไหมมันก็ทำไม่ได้ในสัญญา original ก็เลยมีฟีเจอร์ใหม่ที่ขึ้นมาที่เป็นบอกว่าโอเค เราสามารถที่จะมีสัญญาเสริมมาได้ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเขียนสัญญาที่ 2 มานะครับแล้วบอกว่าเฮ้ยสัญญา original นี่แหละ แต่ว่าเราพ่วงสัญญาเสริมไปด้วยนะครับสัญญาเสริมนี่คืออะไรคือการแก้ไข something ในสัญญาแรก บางทีที่อยู่ address ผิดโอนผู้รับผิดนั่นนู่นนี่ก็แก้ไขได้อ่ะทีนี้แฮกเกอร์ใช้สิ่งนี้นะครับในการ craft สัญญานี้ขึ้นมานะครับสัญญาเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมเลยที่เขาจะโอนเงิน100 ล้าน แต่ว่าในเนี้ยมันจะมีอยู่field หนึ่งหมายถึงว่ามีอยู่ข้อหนึ่งที่เขียนบอกว่าเฮ้ยแก้ไข แก้ไขเนี่ย มันจะมีแค่ศูนย์ก็คือไม่แก้ใช้สัญญา original ถ้าเกิดว่า field นี้เป็นศูนย์ แต่ว่าในสัญญาเนี่ยมันเขียนว่า1ไอ้ที่เขาเซ็นกันเนี่ยเขียนว่า1โหมดแก้ไขเป็น 1 ก็แสดงว่าอ๋อโอเค สัญญานี้มีการแก้ไข แก้ไขแล้วชี้ไปที่สัญญาไหน ชี้ไปที่สัญญาของแฮกเกอร์นะครับแฮกเกอร์ สัญญานี้เขียนว่าอะไร เปลี่ยนกระเป๋าเล็กน้อยเห็นไหมเปลี่ยนกระเป๋า เปลี่ยนจำนวนเงิน จากที่โอนไปของ Bybit เองก็ไปโอนใส่กระเป๋าแฮกเกอร์จำนวนเงินก็คือจำนวนเงินทั้งหมดในบัญชี แค่นี้เลยครับ ฮะ แล้วคนที่เซ็น4คนเนี่ย ก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้อ่าน เพราะว่ามันเห็นยากมากทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ว่ามันเป็นอย่างไร อันนี้ต้องขอเชิญคุณนัทนะครับโพสต์คุณนัทเขียนไว้ค่อนข้างดีนะ เขาก็เขียนไว้ประมาณนี้ แต่ว่าคุณดูตัวสัญญาจริงๆเนี่ยมันเขียนแค่นี้เลย บิตเนี่ยบิตเดียวเนี่ย นะครับ operation เนี่ยจาก0เปลี่ยนเป็น1นึกออกปะแล้วสัญญามันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สัญญาเหมือนสัญญาเขียนภาษามนุษย์นึกออกปะ สัญญามันเป็นโค้ดเว้ยแล้วเนี่ย smart contract มันเป็นประมาณเนี้ยทุกคนก็เออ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 ใช่ใช่เออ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 โอเคอย่างเงี้ยนึกออกปะ แตก แค่นี้เลยเปลี่ยน1บิตชีวิตเปลี่ยน คำถามก็คือแล้วแฮกเกอร์เข้าถึงสิทธิการแก้สัญญาได้อย่างไร ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า แฮกเกอร์เนี่ยเอาสัญญาของจริงทำซ้ำแล้วก็เอาไปแปะไว้ในเครื่องของเหยื่อ ดังนั้นเครื่องของคนที่เซ็นเนี่ยโดนแฮกแน่นอน หรือผ่านการคลิกอะไรไม่รู้อะทำให้เอาสัญญาปลอมไปใส่ได้ แต่สัญญาปลอมเนี่ยนะครับแก้แค่เลขเดียวเนี่ยมันเซ็นได้จริงๆ <laughs> เข้าใจปะมันเซ็นผ่าน Safe ได้จริง ๆ แล้วพอเซ็นก็เกิดผลจริง ๆ นี่คือการแฮกมูลค่าสูงมาก ๆ ที่ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย นอกจาก Social Engineering หรือแบบเนี่ย Phishing ง่าย ๆ เลย โอเคแฮกเกอร์เข้าไปแก้ Smart Contract ได้อย่างไร ก็ไม่ได้เข้าไปแก้ Smart เขียนขึ้นมาใหม่ทำเหมือน ใช่ไหมนึกออกไหมส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยกำลังสอบสวนกันอยู่ว่ามันเหมือนขนาดไหน เพราะว่าไอ้คนที่เซ็นไปเนี่ยก็บอกว่าจริง ๆ มันดูแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญาที่มาจาก Safe จริง ๆ เขาดูแล้วทุกคน คือเขาก็ไม่ได้โง่ เขาบอกเออเนี่ยเว็บ Safe จริง ๆ เซ็นบนเว็บนี้จริง ๆคำถามคือแฮกเกอร์เอาสัญญานี้ไปใส่ในนี้ได้อย่างไร ก็อาจจะเป็นเรื่องของเครื่องของคนเซ็นนะครับว่า โดนแฮ็กไปแล้ว แล้วก็เอาสัญญาปลอมเข้าไปใส่ในแพลตฟอร์มจริงนะครับ แล้วมันก็เซ็นได้จริง ๆ แล้วเงินก็ไหลออกจริง ๆ นี่คือคนไม่เช็ค 4 คนถูกไหม คนไม่อ่าน 4 คน ถามว่าระบบโดนแฮ็กไหม ไม่ครับ ระบบอยู่ครบ smart contract ทำงานถูกต้องตามที่ดีไซน์มาทุกอย่างใช่ไหม Ethereum ทำงานถูกต้องทำตามที่ดีไซน์มาทุกอย่าง ปัญหาคืออะไรในเคสนี้ ก็ต้องบอกว่า smart contract มันอ่านยาก เขาต้องไปแก้ไขอะไร ต้องไปแก้ว่าเฮ้ย คุณต้องแจ้งเตือนขึ้นตัวแดงนะว่านี่คือสัญญาที่มีการเปลี่ยนแปลงจากไอ้ flag แก้ไขเป็นจาก0เป็น1นะเว้ย ส่วนที่แก้มันไม่ต้องเซ็นต่างหากด้วยเหรอ ไม่ต้อง เพราะว่าคุณเซ็นสัญญาต้นไง คุณปลอมสัญญาขึ้นมา แล้วคุณก็แก้แล้วคุณก็ชี้ไปที่สัญญานี้ใช่ไหมก็แค่นั้นเลยนะครับ Safe ไม่มีการเช็คสัญญาปลอมเหรอครับ ต้องถามว่ามันเป็นสัญญาปลอมหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสัญญาปลอมของจริง คุณเข้าใจปะเหมือนกับแฮกเกอร์ไปทำสัญญา Safe จริง ๆ มา แต่เปลี่ยน flag ก็หมายความว่าต้องมีการโดนแฮกระดับหนึ่งถูกไหมสำหรับคนเซ็น อาจจะไม่ต้องแฮกทุกคนก็ได้ ไอ้คนแรกก็พอที่เซ็น คนที่เขียนสัญญา เขาอาจจะเขียนสัญญาไว้อันหนึ่งเขาอาจจะ login ค้างไว้ในเครื่องใช่ไหม แฮกเกอร์เข้าไปแล้วก็ลบสัญญาเดิมทิ้ง แล้วก็เขียนสัญญาใหม่มา ที่เปลี่ยนแค่เลขตัวเดียว คือตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเงินมันออกไปแล้วทุกคน 40,000 ล้านบาท ด้วยเลขโง่ๆหนึ่งเลข ย้อนกลับไปตรงที่เซ็น contract คือเขาใช้คนจริงเหรอครับ เฮ้ยแชทไม่ได้ใช้มือเซ็นอย่างนี้ มันเป็นโค้ดอยู่ มันเป็นแบบว่า เออถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ approve transaction นี้คุณกดปุ่มอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ได้เซ็นอย่างนี้ กดปุ่มที่ hardware wallet ปาก หรือไม่ก็เอาโค้ดมาใส่ นี่แหละครับ เคสที่โดนแฮ็กกัน ทุกคนก็แบบว่าเค เอายังไงดีอ่ะสำหรับ Bybit เป็นยังไงนะครับ Bybit ก็ต้องบอกว่าเป็น exchange ที่เขาแถลงการดีมากนะเขารู้ตัวว่าเขาพลาดแล้วแต่ว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยทุกคน it's okay เงินที่เหลือถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะถอนออกถอนได้ใช่ไหมมันจะมีเคสแบบ FTX ที่ทุกคนถอนพร้อมกันแล้วล่มใช่ไหมครับหรือว่า Luna ใช่ไหมที่ทุกคนถอนพร้อมกันแล้วล่มเพราะว่ามันไม่มีสภาพคล่องหรือ liquidity ใช่ไหมครับสำหรับ Bybit เนี่ยไม่ล้มครับเพราะว่าเขา back 1ต่อ1หมายถึงว่าเงินทุกบาทที่ ลูกค้าเอามาฝากเขาไม่ได้เอาออกไปไหนดังนั้นลูกค้าสามารถถอนเงินได้โดยที่เขาไม่มีเงินหมดแน่นอนเอาถามว่าเอาพี่แล้วที่มันหายไปเนี่ย 1.4 billion เนี่ยมาจากไหนก็บอกว่าทางฝั่ง Exchange Crypto เขาช่วยเหลือกันครับเขามีชาวแก๊งนะครับก็จะมีชาวแก๊ง Exchange ต่างๆที่ให้เขายืมนะครับให้ขอยืมหน่อยเอามาหมุนจ่ายลูกค้าในช่วงนี้แล้วเดี๋ยวเราใช้คืนกันอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่านั่นแหละครับ 40,000 กว่าล้านบาทใช่ไหม หนึ่งคนก็ได้อีก3คนเห็นว่า1 approve ก็จะ approve ต่อๆกันมาก็เป็นทรงประมาณนี้ครับคือเหมือนก็เชื่อใจกันมาใช่ไหมแล้วก็นี่ไม่ใช่ contract ที่แปลกประหลาดอะไรเพราะว่าเขาทำแบบนี้กันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับในการโอนเงินระดับเนี่ย100 ล้านดอลลาร์นะครับลงในจาก Cold Wallet มา Hot Wallet ก็ทำเป็น routine อยู่แล้วใช่ไหมต้องใช้ Account คนใน Bybit ส่ง Smart Contract ป่ะหรือยังไงคงอย่างนั้นครับคิดว่าคงจะมีการ compromise ระดับหนึ่งนะ ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆในโลกของคริปโตเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงง่ายใช่ไหมครับทุกคนเข้าถึงง่ายทุกคนก็เห็นช่องโหว่ง่ายเพราะว่าใครๆก็ทำได้ไงใช่ไหมไม่ใช่สมัยก่อนที่มีแต่แบงค์ที่เป็นคนจัดการธนาคารแล้วพอมันเป็นแบงค์เนี่ยบางอย่างเงินเนี่ยมันสามารถดึงกลับได้ถ้าเกิดว่ายังไม่เอาออกอะไรก็ว่ากันไปนะนี่ก็คือเคสของคริปโตที่จะมาบ่อยๆหมายถึงว่าคริปโตก็โดนแฮกอย่างนี้เรื่อยๆแต่ว่าปกติมันระดับแบบ10ล้านดอลลาร์100ล้านดอลลาร์อันนี้ระดับพันล้านดอลลาร์นะครับก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา ทีนี้ทำไมรู้ว่าเป็นเกาหลีเหนือเมื่อกี้มีคนถามใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่า signature ที่เขาใช้นะครับมันจะมีเขาเรียกว่า modus operandi <laughs> คืออะไรวะหมายถึงว่าวิธีการโจมตีนะครับวิธีการโจมตีของแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมี signature ที่แบบว่าแตกต่างกันไปบางกลุ่มจะเริ่มจากใช้การใช้มาแวร์ตัวนี้ในการเข้าแล้วก็ใช้หลักการตรงนี้นะครับหรือว่าเพราะได้เงินไปแล้วเขามีวิธีการโอนเงินไปอย่างนั้นอย่างนี้มันสามารถจะดูได้ว่ากลุ่มนี้ใช้วิธีแบบนี้และ signature ของการแฮ็กในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ไปตรงกับกลุ่มแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือที่ชื่อว่า Lazarus นะครับซึ่งโอเค Lazarus เป็นใครโอ้โหทุกคนครับ Lazarus เนี่ยเขาเป็นแฮกเกอร์ผู้คร่ำหวอด จากเกาหลีเหนือ เป็นแฮกเกอร์กลุ่มนี้ที่ประเทศสนับสนุนเขาเรียกว่า state back hacker คือแฮกเกอร์ทั่วไปที่เป็นกลุ่มแบบสมัครเล่นหรือเป็นกลุ่ม professional ก็ช่างมันโอเคหมายถึงว่ามันพอจับได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฮกเกอร์ที่มีประเทศทั้งประเทศหนุนหลังอยู่เนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันจะจับค่อนข้างยากมากนะครับอ่ะ ไอการ back ของ Lazarus Group เป็นอย่างนี้ Lazarus Group back โดยเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือ back โดยจีน <laughs> โอเคไหมครับนั้นการแฮ็กหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมาจาก IP จีน แล้วพอเป็นจีนปั๊บเนี่ยเหมือนก็คุณก็โดนชนกำแพงเมืองจีนอ่ะคือคนจะตามไปก็อ่ะ แล้วไงอ่ะ ใช่ไหมก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ Lazarus Group เนี่ยไม่ใช่การโจมตีครั้งแรกของเขานะครับ ก็ต้องบอกว่าผลงานเนี่ยแพรวๆมากๆ เขาเริ่มต้นในช่วงประมาณต้นปีประมาณ 2009 2010 อะไรเงี้ยนะครับก็คือ 15 ปีก่อน โอ้ my god ผมที่กำลังช็อกอยู่ว่า 2009 คือ 16 ปีที่แล้ว ตอนเขาเริ่มเนี่ยเขาก็เริ่มง่ายๆครับก็คือเกาหลีเหนือเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าก็ไม่ได้มีประเทศก็ไม่ได้มีอะไรที่จะไปสู้รบตบมือกับใครมากใช่ไหมนอกจากจะทำนิวเคลียร์อย่างเดียว ส่วนการสู้ในไซเบอร์เนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ได้ใช้ทุนเยอะใช่ไหมเป็นการโจมตีที่ง่าย แล้วก็ใช้ทุนต่ำที่สุดแล้วได้ผลลัพธ์มากที่สุดนะครับก็เลยเริ่มมีโครงการในการทำแบบว่า Cyber Offensive Cyber Warfare นะครับในการโจมตีประเทศอื่นๆหรืออะไรอย่างอื่นเพื่อหาตังค์นะครับมาใช้ในโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองนะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเขาไปรู้วิธีมาจากไหนใช่ไหมครับว่าเอ๊ะแฮกเกอร์เกาหลีเหนือทำไมเก่งจังเลยทำไมเก่งจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่าเหมือนไป train มาครับมีหลักฐานว่าได้รับการ train จาก จีน <laughs> ส่งคนไป train นะครับเรื่อง Cyber Security Cyber Warfare เสร็จแล้วก็กลับมาก็เริ่ม มาทำโปรเจกต์เล็กๆนะครับอย่างเช่นโปรเจกต์แรกๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนอกจากการใช้ worm ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับในการสร้าง botnet ของตัวเอง botnet คืออะไรนะครับขึ้นคลิปมานะครับเราทำไว้แล้วนะครับ โดยรวมก็คือการไปทำให้คอมพิวเตอร์อื่นๆเป็นสมุนของเรานั่นเองนะครับก็ค่อยๆเก็บ botnet มาเรื่อยๆจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆสัก 10,000 เครื่อง 20,000 เครื่องอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ใช้ botnet ของเราในการโจมตีเซิร์ฟเวอร์สักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็จะเข้าไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า traffic มันมาเยอะมากก็เรียกว่า DDoS attack นั่นแหละใช่ไหม DDoS อะไรก็ว่ากันไปนะครับในปี 2009 เนี่ยก็ DDoS โอ้ DDoS เว็บไซต์White House DDoS เว็บไซต์ FBI อะไรเงี้ยให้มันเข้าไม่ได้สัก 2 วันอ่ะก็เจ็บๆแสบๆคันๆไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหมครับปีต่อมาก็ไป DDoS ที่เกาหลีใต้นะครับก็ไปยิงเว็บรัฐบาลเกาหลีใต้ เว็บนั่นเว็บนี่ก็ล่มไป 10 วันนะครับโจมตีต่อเนื่อง 10 วันก็ถือว่าเสียหายอยู่นะครับเว็บรัฐบาลบางอย่างมันใช้ไม่ได้ก็สร้างความเดือดร้อนระดับหนึ่งนะครับในยุคนั้น 2000 ต้นๆเทคโนโลยีในการป้องกัน DDoS เนี่ยมันยังไม่แพร่หลายนะครับตอนนี้ต้องบอกตรงๆว่า DDoS ยากกว่าเดิมเยอะมากนะครับโดยความไม่รู้เทคโนโลยีเราโตขึ้นเยอะไม่ว่าจะเป็นการใช้ Cloudflare ในการ load balance มีการล่อเป้านั่นนี่นะครับอ่ะไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ค่อยๆเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนอกจากการ DDoS แล้วเนี่ยต่อมาเริ่มแฮกกันแล้วเรามาดูผลงานของ Lazarus Group กันดีไหมฮะ คุณดู นี่เพจวิกิพีเดียของเขานะครับดูผลงานดีกว่านะCyber Attack นะครับ DDoS อเมริกามี mission ที่เรียกว่า Dark Soul <laughs> <laughs> Dark Souls คืออะไรก็คือยิงเว็บเกาหลีใต้นะครับ ก็ยิงไป ผลงานชิ้นโบแดงในปี 2014 คุณจำได้หรือไม่นะครับ ที่โซนี่โดนแฮ็กโซนี่โดนแฮ็กตอนนั้นโดนอะไรไปบ้างโซนี่แทบจะโดนแฮ็กทั้งบริษัทเลยก็คือตอนนั้นที่เขาทำหนังเรื่อง The Interview ใช่ปะที่แบบล้อเลียนคิมจองอึนอะลาซาลัสก็เลยแฮ็กเอาหนังเนี่ยมาปล่อยฟรีเปิดปล่อยเว็บบิดเลยหนังยังไม่เข้าโรงเลยนะ แต่ปล่อยฟรีซะแล้ว แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ดีไซน์ต่างๆของ Sony เรียกได้ว่า leak ออกมาเกือบทั้งบริษัทนะครับ เกือบทั้งบริษัทเลย ที่ต้องบอกว่าเขาแฮ็กโซนี่ได้เป็นปีแล้วครับเขาก็ดูดข้อมูลมาเรื่อยๆ จนกระทั่งจนถึงวันเขาเปิดหน้าออกมาแล้วเขาก็แฮ็กนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับ มีข้อมูล H HR คือเวอร์จัดๆ ต่อมานะครับแฮ็กแบงก์บังกลาเทศ อันนี้สุดตีนมากนะครับ ในปี 2016 นะครับ ไปแฮ็ก Swift Network ก็คือ network ของธนาคารที่ใช้ในการโอนข้ามกันนะครับ เขาแฮ็กได้1 billion นะครับ1 billion ในแต่ว่านี่คือหลาย ๆ หลาย ๆ การโอนรวมกันได้1 billion นะครับ แต่พอดีพอดีครับเขาโอนไปได้100จาก1 billion เนี่ยจากพันล้านเนี่ยโอนไปได้100ล้าน มันไป trigger ไอ้ detection ของแบงค์นะครับว่าเอ๊ะ transaction แปลก ๆ ก็เลยมีคนมาดูเลยหยุดทันนะครับ ก็คือจริง ๆ แล้วเขาคิวไว้ 1,000 ล้านเขาได้ไป100ล้านโดนตรวจจับยังไงรู้ป่ะ ไม่ใช่อะไรเลย คือแบงค์ที่มึงโอนไปอ่ะแม่งมีชื่อชื่อแปลก คือเหมือนกับใส่ชื่อถนนผิด แล้วมันเป็น keyword แบบโง่ๆคือแบบเป็นการบล็อก keyword โง่ๆแล้วมีคนไปเจอแล้วก็แบบ what the fuck ต่อมา WannaCry โอ้แผ่วๆป่ะ พอคุณฟังประวัติเขาโซนี่แฮกโซนี่แล้วก็ WannaCry ไงทุกคน WannaCry นี่เราโดนกันด้วยนะ ทุกคนล็อกคอมเราอะแล้วก็ให้จ่ายตังค์อะเออที่โรงพยาบาลโดนเงินก็ต้องจ่ายกันไปใช่ไหม WannaCry ได้เงินไปเยอะครับ เงินนี่เอาไปทำอะไรน่ะเหรอครับ ก็เอาไปนั่นแหละครับ เอาไปใช้งานในการโปรเจกต์รัฐบาลเกาหลีเหนือนะครับ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้ทำเงินให้กับเกาหลีเหนือค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็แฮ็กคริปโตมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหมือนกับเปลี่ยนแนวแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยคริปโตแม่งได้วะช่องโหว่มันเยอะใช่ไหมก็เอาแฮ็กคริปโตรัวๆนะครับอันนี้ก็ในแฮ็กแอสตราเซเนกานะครับเพื่อที่จะมาเรียกค่าไถ่ใช่ไหมคือพอแฮ็กบริษัทเอกชนเรียกค่าไถ่เก็บตังค์เรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าทีมนี้ทำเงินได้ยิ่งกว่าสตาร์ทอัพหลักๆของโลกซะอีกนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับ Axie Infinity <laughs> โดนแฮ็กแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็อันนี้แหละ Bybit ใช่ไหมครับ โดยรวมแล้วก็เยอะครับรวย ทีนี้ตังเนี่ยมันเป็นคริปโต แล้วมันก็โอนไปจริงๆคริปโตเนี่ยมันโปร่งใสตรวจสอบได้ใช่ไหมก็รู้ว่าโอนไปไหนก็รู้ว่ามึงโอนไปไหนอ่ะก็จะมีบัญชีที่เขาโอนพวก 1,400 ล้านดอลลาร์เนี่ยไปกองไว้หลายๆบัญชีใช่ไหมคนก็ tag ไว้ว่าอ่ะเนี่ยคือบัญชีของแฮกเกอร์ละแต่ว่าเขายังไม่ move เงินลาซาลัสเนี่ยจะดองเงินไว้ก่อนนะครับอีกสัก 5-6 ปีแล้วค่อย move นะครับไม่เอาออกมาใช้ทันทีนะครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องมันยังร้อนอยู่ทุกคนกำลังให้ความสนใจ จะดึงเงินออกมาตรงๆก็ไม่ได้เพราะว่าเงินถูก track ไว้ใช่ไหมครับ เงินเนี่ยจะต้องถูกเอาไปเขาเรียกว่าอะไรอะ laundry เอาไปฟอกก่อนใช่ไหมคืออยู่ดีๆจะโอนเงินจากบัญชีแฮกเกอร์ออกมาเป็นเงินดอลลาร์เลยเดี๋ยวโดนใช่ไหมก็ต้องเอาไปฟอกก่อน ฟอกยังไงก็ แล้วแต่คุณจะเปิดร้านค้ารับเงินคริปโต เอาไปแลก exchange คุณต้องค่อยๆ ฟอกด้วย คุณมี1,400 ล้าน คุณต้องฟอกกี่ปีกว่าจะเอาออกมาใช้ได้ทั้งหมดก็ อาจจะฟอกได้ปีละ 20 ล้านอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ เอาไปหมุนเอาอะไรเงี้ยคือเทคนิคในการฟอกในการปั่นเนี่ยก็แล้วแต่เลยแล้วแต่แก๊งว่าจะใช้ยังไง แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ทีนี้คุณเห็นว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมาไม้นี้ เพราะว่ามันถือว่าเป็นสนามใหม่ทุกคนคือการแฮ็กเนี่ยเราไม่อยากจะฟังเป็นพวกเบียวเท่าไหร่แต่ว่าการแฮ็กแบบว่าของ basic basic บางอย่างเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อคนเป็นวงกว้างมากอะทุกคนสมมติว่าเรามีสงครามใช่ไหมตามสมัยก่อนเราต้องทำไงเราต้องเอาทหารส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดนั่นนู่นนี่กว่าจะมีความเสียหายใช่ไหม สมัยนี้เนี่ย คุณแฮกโรงไฟฟ้าสักโรงหนึ่งหรือท่อก๊าซธรรมชาติสักท่อหนึ่ง แล้วคุณก็ปิดสัก10วัน โกลาหลนะครับเมืองเมืองหนึ่งพอมันไม่ได้รับพลังงานเสร็จปั๊บเนี่ยมันโกลาหลคุณนึกถึงสภาพว่าคุณตื่นมาตอนเช้าบอกว่าประเทศน้ำมันหมดประเทศแล้วไม่มีให้เติม คุณทำไง คุณก็ต้องไปเติมไว้ก่อน คุณต้องไปหาที่เติมเอ้ยเอ้ยมันมีก็ต้องดองก็ต้องกักตุนใช่ไหมแค่นี้ก็โกลาหลแล้วนะครับความเสียหายมันเกิดขึ้น แล้วพอมันไม่มีเสร็จปั๊บคนเริ่มทะเลาะกันเอง แล้วก็เริ่มกลายเป็นแบบจลาจลซึ่งแบบคือมันจาก0ไป100ง่ายมาก โดยที่ไม่ต้องยกทหารเข้าไปเลยอะ่ะแค่เราทำงานผ่านเน็ตคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับแฮกได้นะครับ ซึ่งมันก็มีเรื่องพวกนี้อยู่เรื่อยๆ เราพูดกันเหมือนกับว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องไกลตัวแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมีคนที่ทำมีกลุ่มสักกลุ่มหนึ่งที่ทำเนี่ยมันโกลาหลสุดๆเหมือนกัน และที่สำคัญก็คือว่ามันไม่ต้องใช้เงินเยอะไม่ต้องไปแบบว่าโอ้การ train ทหาร 10,000 นายต้องใช้เงินเท่าไหร่เอางบประมาณอาวุธเท่าไหร่ training ที่อยู่ค่ากินใช่ไหมเยอะแยะมากมาย อันนี้เราว่าใช้คนสัก 30 คน เลี้ยงมันไป เอาสั่งพิซซ่าแล้วก็กิตเลต <laughs> แล้วก็แฮกไปด้วยอันนี้พูดจริงๆนะ คืองบประมาณมันน้อยกว่ามากๆนะครับเรื่อง cyber warfare เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วก็สาเหตุนี้ทำให้งานสาย Cyber Security เนี่ยนะครับมันเป็นที่ต้องการมากขึ้นด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้เรื่องราวของ Cyber Security ติดต่อได้ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ผมแซวผมแซวสรุปก็คือได้ตังค์ไปเยอะ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้ ก็ค่อยๆเอาออกมาใช้เกาหลีเหนือรวยรวยด้วยทางนี้ ในขณะที่หลายๆประเทศมาหลอกกันด้วย call center ใช่ไหม <laughs> เออ ก็เกาหลีเหนือก็ใช้วิธีนี้นะครับแฮกคริปโตแฮกแล้วก็เรียกค่าไถ่เราก็เลยว่าแปลกๆ สมัยนี้ประเทศหาเงินกันแปลกๆ จบ ไง มีคำถามอะไรไหมนักเรียน ภาษาอะไรที่ใช้ใน Cyber Security ใช้ได้ทุกภาษามันมึงต้องได้ทุกภาษาดิ ว่าอย่าง e smart contract นี่คือภาษาอะไรวะแชท จะว่าเหรอ กูก็ไม่รู้เหมือนกันแชทเขาใช้อะไรเขียน มันก็เป็นภาษาของมันมั้งกูก็ไม่รู้ อ่านรู้เรื่องไหมอ่านรู้เรื่องดิ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ attack surface ใช่ไหมคุณจะโจมตีอะไรเนี่ยถ้าโจมตีอะไรก็ต้องไปใช้ภาษานั้นเราควรจะไปเป็นแฮกเกอร์กันไหมครับแชทเราจะรวยเกาหลีเหนือเองไม่มีโดนแฮกบ้างเหรอ มันมีอะไรให้แฮกวะแชท ตอนนี้นักรบไซเบอร์ชาติไหนแข็งแกร่งที่สุด เราคิดว่านะ อิสราเอล อเมริกัน รัสเซีย เกาหลีเหนือ ของจีน เออ น่าสนใจเหมือนกัน แต่จีนมาทำ call center ว่าแชท ไม่ต้องแฮกแฮกแฮกมนุษย์แทนใช่ไหม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแฮกมนุษย์ง่ายที่สุด Southeast Asia เหรอ เวียดนามไหม ไทย ไทย ผมว่าไทยเก่งนะ ไทยเก่งมาก คนเก่งๆ เรามีเยอะนะครับ ในยุคนี้นะ